คนละสามดอกค่ะ ถ้าจะให้ดอกเดียวมันไป ที่ใบเปล่า มันเยอะไปเอาไปเลย ที่ไปสามดอก อ๋อที่ละสามดอกค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราก็ทำ
ได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ ไหว้ปู่นะคะไหว้ปู่ไหว้ปู่ โชคดีนะคะชุดละ20 บาทค่ะ อันนี้จัดการเองไปเข้าเองค่ะ
เราเข้าไป
ค่ะไหว้ค่ะ เชิญเลยค่ะ
กอดหมูได้ไหม
คนเลย
โอ้
ให้ของขวัญกันแล้วเหรอ ไม่วันที่3เหรอ
เอาไฟยังไม่ได้เหรอ
ยัง
เอาไฟจะให้ของขวัญก่อน เอาไฟให้ของถือมาแล้วลูก
ของขวัญ
ไม่ได้กลับบ้านไง
หนูยังไม่ได้ถ่ายเหรอลูก ให้ของขวัญยังไม่ได้ให้ใช่ไหม
ยังค่ะ
ไป
เขาจะกลับแล้วเหรอนึกว่ายัง
จะกลับแล้ว ไปเดินไปเดินไปไปที่รถเลยจะได้ส่งที่รถไป ซ้ายมือค่ะออกซ้าย ป้อมจอดตรงไหนนะ พี่อ้วนอยู่ไหน
ไปส่งใส่ก่อนไป ใครไม่ส่งอยู่ตรงนี้ค่ะร้อน เดี๋ยวเราไปส่ง
ไม่ไหวรองเท้าก็ดันมากัด
พี่ว่านอยู่นู่น พี่ว่านรออยู่ที่เดิมอ่ะ
ไปเข้าช่องกลางค่ะเข้าช่องกลาง
อ้วนแม่ตามอยู่ไหน
ก่อนค่ะป้าเขาไม่ส่ง
กอดอีกแล้วกอดหลายรอบ
เอาใครจะไปกับป้าก่อนไปได้เลยค่ะ
อันนี้ไปส่งน้องกันทั้งนั้นเลย
ให้พี่เรา
เดี๋ยวเราส่งน้อง
เดี๋ยวรอซื้อเลนใหม่กัน วันที่3เจอกัน
เขาเซ็นสัญญาไปแล้ว
ที่3เจอกัน
ไป
กลับบ้านนี่
ไปกันเลย แล้วก็จะถือทำไมวะลูก ทันทีเลย อย่ากลัวพี่อย่ากลัว
ไม่ใช่ฉันจะกระโดด
ใช่อย่ากลัวพี่
ไปกันเลย
โอ้ย
บอกแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวพ่อออกทางนู้นนะคะ แล้วเดี๋ยววนยาวไปเลยนะ มีสองเส้นนะ
อันนี้เขาให้เรานั่งใช่ไหม
เออ
VIP ด้วยค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
อ้าวจ่ายข้าว
เมื่อยเลย
ถ่ายกับตุ๊กตุ๊กคนขับ
มานั่งถ่ายตุ๊กๆยืนตักตุ๊กๆสวยดี วันนี้วันเกิดหนูได้เดินนั่งตุ๊กๆกลับบ้านด้วยค่ะ
โอ้โห
รถ VIP ด้วย กลัวพ่อจะออกทางด้านนี้